อยู่คนเดียว อยู่กันหลายคน การปฏิบัติตาม ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์สั่งใช้ และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺและก็รอซูลของพระองค์ทรง ห้าม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะเป็นสิ่งที่ ช่วยเหลือเรา ประคับประคองเรา ให้เราดำรงชีวิตอยู่ในดุนยา ด้วยความปลอดภัย และความปลอดภัย ที่ดีที่สุดก็คือความปลอดภัย ในวันกิยามะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่มีเกียรติทุกท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสร้างมนุษย์ และสร้างมนุษย์มาใน ลักษณะที่ดออีฟะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกดออีฟ อ่อนแอเพราะอะไรครับ เพราะถ้าไปเทียบกับสิ่งถูกสร้างอื่นๆอีกมากมาย นะครับ เทียบกับสิ่งถูกสร้างอื่นๆอีกมากมายมนุษย์เป็นสิ่งที่ อ่อนแอมาก นะครับ อ่อนแอมาก แต่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สิ่งหนึ่งที่ มนุษย์เอ่อไม่มีสิ่งอื่นเหมือนมนุษย์ นั่นก็คืออัลอักลสติปัญญา สติปัญญา ด้วยกับสติปัญญาของมนุษย์ มนุษย์สามารถที่ เอาสิ่งที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงหรือมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่ามนุษย์ เอามารับใช้เขาได้ นะครับที่เรา ได้รับรู้ได้เห็นนะครับถ้าเป็นในอดีตนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างสามารถที่จะ บังคับใช้ช้างตัวใหญ่ๆ ซึ่งแข็งแรงกว่าพวกเขามากแต่มนุษย์สามารถที่จะบังคับ นะครับให้สิ่งเหล่านั้น ปฏิบัติตามในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ นะมนุษย์สร้าง เรือ ซึ่งแข็งแรงกว่าพวกเขาเยอะและพวกเขาก็ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็สรรพสิ่งอื่นๆอูฐช้าง ม้าวัวควายนะครับ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่ามีเครื่องมือ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง ด้วยกับสมองของพวกเขาใหญ่โตมโหฬาร นะครับก็มารับใช้ ใช้ประโยชน์ให้กับพวกเขานะมาเป็นให้มนุษย์สามารถที่ใช้ประโยชน์ได้ นั่นคือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเรา ในเรื่องของชีวิตในดุนยาที่พระองค์ให้เราก็ดี แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการจากมนุษย์ นะ เพียงแค่มนุษย์นั้นอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เพียงผู้เดียว และไม่ตั้งภาคีใดๆ ต่อพระองค์ เงื่อนไขแค่นี้ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่าให้ได้มีชริก นะไม่มีชริก ไม่ว่าชริกนั้นจะเป็นชริกใหญ่ หรือชริกเล็กก็ตาม นะถ้าชริกใหญ่ ทำไมครับ ทำให้เราออกจาก สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม สิ้นสภาพจากการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชริกเล็ก ทำให้อามัน การงานของพวกเรานั้นเป็นโมฆะ เป็นโมฆะไม่ได้รับการตอบรับไม่ได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้ามันมากเกินไป ชิริกเล็กๆนะ มากเกินไป อาจจะนำไปสู่การชิริกใหญ่ๆได้ ก็ลียาซุบิลละ แต่พี่น้องครับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ส่งรอซูล นะส่งบรรดานบีบรรดารอซูล มาเรียกร้องเชิญชวนตักเตือนมนุษย์ให้กลับไปสู่พระเจ้า โดยเฉพาะที่สุด รอซูลท่านสุดท้าย คอตมุนนบียีนนบีท่านสุดท้าย มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งให้ท่านมามุบัชชิรีนวะมุนซิรีน มาบอกข่าวดีมาตักเตือนพวกเรา เพื่อที่จะให้เรานั้นกลับไปสู่ แนวทางหนทางที่เที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และยังไม่เพียงพอเท่านั้นพระองค์ได้ส่ง คัมภีร์อัลกุรอาน ฮุดัลลินนาส เป็นทางนำให้กับมนุษย์วะบัยยินาติมินัลฮุดา และเป็นข้อ ชี้แจง ต่างๆเกี่ยวกับทางนำของพระองค์ พี่น้องครับ การดำรงชีวิตของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราใคร่ครวญ หวนคิดกลับไปทบทวนไปดู ไม่ได้มีอะไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติเอาไว้ และเกินความสามารถของมนุษย์ที่จะปฏิบัติในเรื่องของอิบาดะห์ ที่เป็น วาญิบทั้งหลาย ในเรื่องของการละหมาด พี่น้องเราดูนะครับในหนึ่งวันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราตั้ง ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งวันนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่พระองค์ได้ กำหนด ในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะถ้าเราจะทำให้แบบสวยงามดีงามครบถ้วน ห้าเวลาละหมาดของเราเนี่ย นะให้ไปเลยสองชั่วโมง นะชั่วโมงเอ่อเวลาหนึ่งกับครึ่งชั่วโมงให้ไปเลย สองชั่วโมงแล้วเหลืออีกยี่สิบสอง ยี่สิบสองอ้าวทำงานนอนหลับ นะครับนอนหลับไปเลย แปดถึงสิบชั่วโมงก็เหลืออีกสิบสอง ทำงาน นะเอางานประจำอีกแปดชั่วโมง ก็เหลืออีกสี่ชั่วโมง นะครับสี่ชั่วโมงมีเวลาว่างทำอย่างอื่นโอ้เยอะ เช้าเที่ยงบ่ายเอาเช้าเหลือสักสองชั่วโมง นะตอนเที่ยงก็ชั่วโมงหนึ่ง ตอนเย็นอีกชั่วโมงหนึ่งก็ได้หรือเช้าชั่วโมงครึ่งเย็นชั่วโมงครึ่งเที่ยงก็ชั่วโมงนึง นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับให้เราอยู่กับพระองค์แบ่งให้กับพระองค์น้อยมาก น้อยมาก เพื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาที่เป็นฟอรดูนะ อ่ะในเรื่องของซะกาต นะ ให้เราครบมีเงินมีทองครบตามนิศอบ นะครับปริมาณที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ว่ามีแค่นี้ต้องจ่ายแค่นี้ นะ สองจุดห้า ใครไม่มีไม่ถึงนะตีเป็นราคาทองก็หกบาท นะทองทองตอนนี้ก็ตกเกือบสามหมื่น สามหกสิบแปดแสนแปด ต่อหนึ่งปีแสนแปดนี่ก็คือตั้งแต่วันแรกของปีจนกระทั่งวันสุดท้ายของปี สามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยห้าสิบวันถ้าเกิดเดือนของอิสลามตามเดือนของอิสลาม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของเดือนของปี ต้องรักษาเอาไว้ ประมาณหนึ่งแสนแปด ครบปริมาณนี้เก็บให้ครบหนึ่งปี มีสักกี่คน ถึงจะมีก็ต้องเอาไปหมุนใช้ ทำธุรกิจเอาไปทำค้าขายบ้างอะไรบ้างก็ไม่ครบมีสอบสักที กว่าจะได้จ่ายชีวิตบางคน นะครับไม่ได้จ่ายก็มี นะไม่มีโอกาสได้จ่ายก็มีเพราะยังไม่ถึงตามฟัรดูที่อัลลอฮ์กำหนดรอมฎอน สามร้อยห้าสิบกว่าวัน ขอแค่สามสิบวัน ขอแค่สามสิบวัน นะครับในหนึ่งปีขอแค่สามสิบวัน ก็ไม่เยอะ ไม่ได้ขอทั้งวันทั้งคืนแค่กลางวันอย่างเดียว นะกลางคืนก็กินเข้าไปนอนเข้าไป จะทำอะไรทำไปขอกลางวันอย่างเดียว ฮัจญ์ ยิ่งไกลเลย นะ เกือบสองแสน สองแสนกว่าบาท First Class หน่อยก็เกือบสามแสน นะ บางคนส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกเพราะมันมันมันใช้เงินเยอะ นะครับแต่เหลืออิบาดะห์ที่ นะครับ ง่ายที่เราทุกคนมากที่สุดก็คือเรื่องของการละหมาด นะแทบจะหนีไม่ได้ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเรื่องของการละหมาด นะเป็นสิ่งที่อิสลามได้เน้นย้ำนะครับได้เน้นย้ำ แล้วก็ปรามในเรื่องเรื่องของการละทิ้งของการละหมาด ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้ครับพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้ แนะนำ สั่งสอนผ่านบรรดาผ่านพระรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพียงให้เราได้ฝึกฝนตัวเอง นะครับพัฒนาตัวเอง ทำอย่างไรให้เราเป็นผู้ที่ จะรอดพ้น จากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างน้อยที่สุด ยุฮาซะบุ ฮิซาบัยยะซีรอ นะ ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนเล็กน้อย มันมีนะหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ซับอูนอัลฟ เจ็ดหมื่นคนจากประชาชาติมินอุมมะตี ยัดคุลูนันญันนะตบิฆอยริฮิซาบิ พวกเขาได้เข้าสวรรค์โดยที่พวกเขานั้นไม่ถูกสอบสวนเลย เจ็ดหมื่นคน จากประชาชาติของท่านนบี พี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต ขณะนั้นซอฮาบะห์ก็ หกเจ็ดหมื่นคนแล้ว นะนบีบอกคอยรุลกุรูนก็นี่ ยุคที่ดีที่สุดก็คือยุคของฉันซุมมัลลดีนะยะลูนะฮุมหลังจากนั้นยุคถัดไปซุมมัลยะซุมมัลลดีนะยะลูนะฮุมหลังจากนั้นยุคถัดไป ซุมมัลลดีนะยะลูนะฮุมหลังจากนั้นยุคถัดไป อุลามะบอกว่าสามยุคสามยุคอาตีไว้เอาเลขกลมๆสามร้อยปี ถามว่าเจ็ดหมื่นนั้นหมดไหม หมดในบางริวายะของหะดีษบอกว่าในเจ็ดหมื่นคนนั้นอีกเจ็ดหมื่นคนแต่ละคนเจ็ดหมื่นคน จำนวนที่มีเพิ่มจากนั้นก็ก็ไม่ไม่ไม่พอ ไม่รู้จะถึงจำนวนนั้นมาถึงพวกเราหรือเปล่า ก็รอว่าอะไร อ่ะตัดไป ไม่ถูกสอบสวนเลยก็น่าจะยากหน่อยเข้าเกณฑ์เกณฑ์ที่สอง คือเกณฑ์นี้ครับในองค์การ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสยูฮาซาบุฮิซาบัยยะซีรอ เขาถูกสอบสวนเพียงเล็กน้อย เพียงเล็กน้อยวะยังกอลิบุอิลาอะฮลิฮิมัสรูรอ พอถูกสอบสวนเขาก็กลับไปหากลับไปหาครอบครัวของเขาอะฮลีหมายถึงครอบครัวที่อยู่ในสวรรค์ที่อัลลอฮฺเตรียมให้มัสรูรออย่างบุคคลที่ อะไรครับยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน เอาละอันนี้ยังมีโอกาส พระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาสั่งมาสอนมาแนะนำมาบอกพวกเราหลายๆวิธีทางด้วยกันหนึ่งสองคุตบะห์วันศุกร์ที่ผ่านมา หก ลักษณะ ถ้าเราเข้าไปดูแล้วบางลักษณะอาจจะยังไม่มีเราอย่างเช่นมุญาฮิดต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ แต่เราก็อาจจะหาโอกาสได้ทำยากอ่ะเยี่ยมคนป่วย มีโอกาสไหม ไปมัสยิดมีโอกาสไหม อ่าไปร่วมญะนาซะห์มีโอกาสไหม เออหรืออยู่ในบ้านไม่นินทาใครไม่พูดถึงใคร อ่ามีโอกาสไหม ลองดูครับ เอามาปฏิบัติ เอามาปฏิบัติ เอามาฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นบุคคลเหล่านั้นอย่างน้อยๆก็อย่างที่บอกหวังว่าเรานั้นจะถูกสอบสวนน้อยที่สุด สำหรับวันนี้ครับพี่น้องครับ เอาไปอีก นะ วันนี้เอาไปอีกเจ็ด ลักษณะด้วยกันหรือ จะให้เป็นบุคคลทั้งเจ็ดประเภท คนหนึ่งคนใดได้ไหม นะครับ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเราไว้ พี่น้องครับ อัลมุกอมสถานที่ เราจะยืนอามามัลลอฮ์หน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมัลกิยามะห์ในวันกิยามะห์นั้น เป็นสถานที่ยืนที่น่าหวาดกลัวที่สุด ครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า พวกเราเนี่ยจะถูกฟื้นคืนชีพ ในสภาพที่อุรยานั้น เปลือยกายหมดเลย เสื้อผงเสื้อผ้าไม่มีจะมีได้ไงครับ นะ มันเปื่อยไปแล้ว กับดิน ถูกไหม มันไม่เหลือเสื้อผ้าให้ใส่แล้ว ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เหลือส่วนหนึ่งจากกระดูกของมนุษย์ก็คือ ปลายกระดูกก้นกบ เราไม่สังเกตไม่เห็นหรอก ไปหาคงไม่เจอหรอกมันอาจจะเข้ากับก้อนหินเข้าอะไรหรือไม่บางทีก็จากกระดูกกลายเป็นหินไปแล้ววัลลอฮุอาลัม แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ให้ฟื้นคืนชีพ จากเมล็ด ปลายก้นกบนั่นแหละ กระดูกปลายนั้น กลับมาเป็นมนุษย์ เสื้อผ้าเราไม่เหลือแล้ว กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ถ้าหญิงไอชาได้ยินเช่นนั้นว่าท่านรอซูล ไม่อย่างนั้นพวกเราผู้ชายผู้หญิงมันไม่มองกันเหรอไม่ มันไม่ไม่อายเหรอ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยาไอชาไอชาเอ๋ย ในวันนั้นน่ะ ไม่มีใครจะมาสนใจใครหรอก ไม่มีใครจะมาสนใจใคร นะ ต่างคนต่างกังวลกับสถานการณ์ในวันนั้น ว่าตัวเองจะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จัดการยังไงกับชีวิตเขากับตัวของเขา วันนั้น ดวงอาทิตย์ถูกนำเข้ามาใกล้ที่สุด ในหะดีษหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอามาให้ใกล้มนุษย์มากที่สุดเหงื่อพวกเขาตก เหงื่อของพวกเขาออก ท่านรอซูลบอกว่าบางคนของพวกเขาเหงื่อของพวกเขาท่วมถึงตาตุ่ม บางคนของพวกเขาถึงหัวเข่า บางคนของพวกเขาถึงหน้าอก บางคนของพวกเขาถึงคอ บางคนของพวกเขาท่วมเขาเลย ทุกคนหวาดกลัว ในวันนั้นไม่มีใครสนใจใครทุกคนต่างกลัว ไม่มีใครจะมาถามพ่อฉันอยู่ไหนแม่ฉันอยู่ไหนไม่มี ต่างคนต่างจะพะวงแต่ในตัวตัวเองว่าวันนี้มันเกิด มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้มันฉันจะต้องถูกอัลลอฮ์ลงโทษยังไงจะถูก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดการไปได้ ฉะนั้นวันนั้น เป็นวันที่รุนแรงที่สุด วันที่รุนแรงที่สุดวันที่ร้อนที่สุดแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้จดจัดสถานที่เอาไว้ ให้รอด ให้รอดอะไรครับ ในหะดีษหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซะบอะตุน ยุซิลลุฮุมุลลอฮุตะอาลาฟีซิลลิฮิเยา เยามัลกิยามะห์ เยามะลาซิลละอิลลาซิลลุ มีบุคคลเจ็ดประเภทนี้นะ เจ็ดประเภทนี้ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเขาอยู่ใต้ร่มเงาอารัชของพระองค์บัลลังก์ของพระองค์ กลุ่มเจ็ดประเภทนี้ นอกเหนือจากนั้นอยู่นอกเขตร่ม ไม่ได้เข้าใกล้ แต่เจ็ดประเภทนี้ถูกรวมเอาไว้ ให้มาอยู่ ให้บดบังจากความร้อนของดวงอาทิตย์ มีเงาบดบังพวกเขาเหมือนกับเราวันนี้ถ้าร้อนจัดแดดจัด ไม่มีใครหรอกครับไปยืนกลางแดด ก็ต้องหาร่มเงาให้กับตัวเองหาผ้ามาคลุมหาร่มมากาง เข้าไปหลบอยู่ในรถติดเครื่องแอร์ก็แล้วแต่ แต่ในวันกิยามะห์ไม่มีร่ม เยามาลาซิลละอิลลาซิลลุ นบีบอกวันที่ไม่มีร่มเงาใดเลยนอกจากร่มเงาของอัลลอฮ์ เราจะได้อยู่ไหมลองมาดูครับ ท่านรอซูลบอกว่าไอ้บุคคลเจ็ดประเภทนี้ นะในบรรดาเจ็ดประเภทบุคคลเจ็ดประเภทเหล่านี้มีใครบ้างอิมามุนอาดลุน ประเภทที่หนึ่งครับอิมามุนอาดลุนอิหม่ามที่มีความยุติธรรม ใครเป็นอิหม่ามบ้าง นะใครที่เป็นอิหม่ามมัสยิด เอาเอาตำแหน่งที่เล็กที่สุดเนาะก็คืออิหม่ามมัสยิด บางทีเราอาจจะอธิบายได้หมายถึงอะไรครับ หัวหน้าครอบครัวก็ได้เพราะหัวหน้าครอบครัวก็เหมือนกับอิหม่ามุลบัยตเป็นผู้นำครอบครัว นะครับมีลูกมีหลานมีคนที่ตัวเองจะต้องดูแล นะที่จะต้องให้เลยครับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการให้หรือการไม่ให้ มีลูกสามสี่ห้าคน นะก็ต้องมีความยุติธรรม อิมามุลอาดิล ผู้นำ ที่มีความยุติธรรมตั้งแต่เล็กไปจนถึง อิมามุลในนี้หมายถึงผู้ปกครองเมือง เพราะอะไรครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเริ่มด้วยกับอิหม่าม พอพิจารณาถึง ประโยชน์ แล้วก็ ภัยของอิหม่ามุลอาของอิหม่าม ในเชิงของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับอิหม่าม ถ้าอิหม่ามคนนั้นผู้นำคนนั้นเป็นคนดีเป็นคนที่มีความยุติธรรมรู้หน้าที่รู้รับผิดชอบแน่นอนคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขา ก็จะดีไปด้วย การงานต่างๆของสังคมก็ดีไปด้วย แต่ถ้าเกิดอิหม่ามเป็นคนที่ผู้นำเป็นคนที่ไม่ดี มันก็สร้างความเสียหายอื่นๆไปอีกมากมาย นะ ดังนั้นอิหม่าม จึงถูกนำกล่าวไว้เป็นอันดับแรก การจะเกิด ประโยชน์คุณประโยชน์ต่อสังคม หรือจะเกิดโทษอันตรายใดต่อสังคมก็ด้วยกับตัวของอิหม่ามนี่เอง ประการประเภทที่สอง ชาบุน นาชะอาฟีอิบาดะติลลาห์ ชายหนุ่มที่เจริญเติบโตขึ้นมา บนการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชาบุน นาชะอาฟีอิบาดะติลลาห์ ชายหนุ่มที่เจริญเติบโตขึ้นมาบนการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่า จะเฉพาะชายหนุ่ม นะครับหรือเด็กๆที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมา เขาจะเป็นคนดี โดยโดยตัวลำพังของเขาอ่ะ คงเป็นไปไม่ได้ แน่นอนมันต้องประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วยครอบครัวพ่อแม่ ที่เป็นตัวค้ำยันเป็นคนเลี้ยงดูเป็นคนอบรมเป็นคนสั่งสอน นะครับให้เขาได้เจริญเติบโตมาบนการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อีมานต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ นะหาโอกาสในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สาม บุคคลที่สามรอจุลุน กอลบุฮูมุอัลลิกุฟิลมะซาญิด ชายคนหนึ่งหัวใจของเขาผูกพันอยู่กับมัสยิด ชายคนหนึ่งหัวใจของเขาผูกพันอยู่กับมัสยิด ยังไงครับ เริ่มในเรื่องของการละหมาด ก็คือในเรื่องของการละหมาด ห้าเวลา เขาจะรอคอย ทุกครั้งที่เขาดูนาฬิกาเขาจะดูนาฬิกาว่าเอ๊ะมันได้เวลาละหมาดหรือยังได้เวลาอาซานหรือยัง นะเตรียมตัวเตรียมพร้อมในการที่จะไปละหมาด ที่มัสยิด เมื่อถึงเวลา คอยอะไรครับคอยติดตาม นะพยายามไม่ให้ล่าช้าในการที่จะไปร่วมละหมาดญะมาอะห์ ที่มัสยิดให้ครบห้าเวลา บุคคลที่สี่ รอจุลานิ ตะฮาบานิ ฟิลลาฮิ อิจตะมะอะลัยฮิวะตะฟัรรกะอะลัยฮิ ชายสองคน ชายสองคน หรือเราไม่ต้องใช้ในศัพท์ภาษาอาหรับใช้ว่ารอจุลาน บุคคลสองคนในที่นี้ชายสองคนในที่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิง มันอาจจะหมายถึงสามีภรรยาก็ได้ ทำไมครับ บุคคลสองคน ตะฮาบะบิตะฮาบาฟิลลาห์ เขาทั้งสองนั้นรักเพื่ออัลลอฮ์เขารักกัน สามีภรรยารักกันพี่น้องรักกันเพื่อนรักกันพี่น้องมุสลิมรักกันไอความรักที่พวกเขามีซึ่งกันและกันนั้นฟิลลาห์ เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในที่นี้หมายความว่าเมื่อไรก็ตามคนหนึ่งคนใดหันเหออกไปจากหนทางของอัลลอฮ์พวกเขาจะตะนาซะฮูพวกเขาจะตักเตือนกันพวกเขาจะเชิญชวนกันพวกเขาจะแนะนำกันพวกเขาจะปรามกัน พวกเขาจะท้วงติงซึ่งกันและกัน พวกเขาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยกับความรักที่ทั้งสองคนนั้น มีต่ออัลลอฮ์ อิสตมาอะลัยฮิ ไม่ว่าครั้งใดที่พวกเขามารวมตัวกันก็ตาม ก็จะรวมตัวกันเพื่ออัลลอฮ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาแยกจากกัน นะไปคนละทิศคนละทางหรือจะต้องเดินทางแตกต่างออกไปจากห่างกันพวกเขาก็ทำไมครับ ออกห่างไปจากไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ วันนี้เอาไปเจ็ดเอาไปสี่ประเภท นะอิมามุนอาดิล นะอิมามุนอาดิล อิหม่ามที่มีความยุติธรรม นะครับสอง ชาบุนนะชะอะฟิอิบาดะติลลาห์ ชายที่เจริญเติบโตขึ้นมาชายหนุ่มที่เจริญเติบโตขึ้นมาบนการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะอันที่สาม ชายคนหนึ่งที่หัวใจเขาผูกพันอยู่กับมัสยิด ประการที่สี่ ชายสองคนรักกันเพื่ออัลลอฮ์จากกันเพื่ออัลลอฮ์ สี่ลักษณะพี่น้องครับ พี่น้องลองไปดู ตัวของเราไม่ต้องไปดูให้คนอื่นนะ แต่คนนู้นเฮ้ยมันมันไม่ต้องครับ ไอ้นั่นเป็นอิหม่ามมันอิหม่ามอาดิลหรือเปล่าไม่ต้องครับ เราดูตัวเรา เราเนี่ยเข้าข่ายวันนี้รู้ไปสี่กับ เห็นไหม หกลักษณะเมื่อสองคุตบะห์ที่แล้ว วันนี้ไปสี่ เราเข้าลักษณะไหนได้บ้าง เราทำอันไหนได้บ้าง เริ่มจากที่ง่ายก่อน นะครับเริ่มจากที่ง่าย นะลองทำดู เพราะการกระทำหรือการมีคุณลักษณะเหล่านี้จะทำให้เรานั้นอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ทำให้เรารอดพ้นจากความรุนแรงความน่ากลัวของ ในวันกิยามะห์ที่ยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์อีกสาม ลักษณะอีกสามบุคคลอินชาอัลลอฮ์ในสุดหน้าครับอะกูลิกอลีฮาดาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أهم وأتم وأقم الصلاة.